ใช่ค่ะ นี่คือการเล่นของเกิร์ลกรุ๊ปที่ตอนนี้เรียกได้ว่าดังระดับโลก ไม่มีใครไม่รู้จักสาวๆ Blackpink การทำงานเรียกได้ว่าจริงจังค่ะ แต่พอถึงเวลาเล่นเวลาผ่อนคลายก็ดูน่าเอ็นดูเหมือนเด็กเลยทีเดียว โดยเฉพาะแรปเปอร์ประจำกลุ่มอย่างลิซ่าค่ะ ที่เวลาแรปก็แรปได้อย่างฟัดฟาดเท่ๆ หรือช่วงเวลาการเต้นก็เรียกได้ว่าเป็น main dance ที่ไม่ต้องพูดถึงความสามารถค่ะ เพราะลิซ่านั้นเรียนเต้นมาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ซึ่งความสามารถของลิซ่านั้นทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ยกเว้นอยู่อย่างเดียว นั่นคือการขับรถค่ะ ดูลีลาการขับชน ชนแล้วชนอีก ชนแล้วก็ชนอีกของ main dance สุดเท่ นอกจากลีลาการขับรถของหนูน้อยลิซ่าจะน่ารักแล้ว energy การหอบตุ๊กตาของสาวๆ Blackpink ก็น่าเอ็นดูค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลย เต็มไม้เต็มมือกันหมด ซึ่งตอนแรกเราเห็นแค่ลิซ่าที่โพสต์ใน IG Story ว่าเธอนั้นแอบหิ้วเอาตุ๊กตาแมวลูอิสกลับบ้าน แต่อันที่จริงแล้วสาวๆทุกคนเอา prop ฉากเพลงไอศครีมหิ้วกลับกันทุกคนเลยค่ะ อันนี้อยากจะบอกลิซ่าว่าหนูใส่กระโปรงอยู่นะลูกลิซ่า สุดท้ายกับลิซ่าและพักเชยองค่ะ กับหมอนนิ่มพิเศษนั่นคือตักลิซ่า ซึ่งก็คงจะเหนื่อยมาก เพราะการถ่าย MV ต้องใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งความตั้งใจอย่างมาก แล้วไหนจะถ่ายเดียว ถ่ายกลุ่มอีกค่ะ เลยมีโมเมนต์แอบงีบที่ตักของลิซ่ามาให้ได้เห็นกันค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะสาวๆ
가끔 이런 데서 자기도 하고요. 아, 그러는 거야? 나 집 있는 데였어? 집은 어딨니?
리위예요, 리위. 우리 루이, 우리 막내 귀염둥이 루이예요. 아유, 운전 너무 잘한다. 아, 귀여워.
어떡해, 사고 났어.
괜찮아? 내 라퍼 괜찮아?
죄송해요.
사고 났. 언니, 언니, 달려!